งจากที่พี่อูอะค่ะอยู่ๆก็มาบอกครูว่าพรทำไมอูรู้สึกว่าอูอยากสร้างแม่นางกวัก อูอยากให้แม่นางกวักเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในแบรนด์นพเก้า คือจริงๆครูจะไม่สร้างไม่สร้างไม่สร้างแต่พอคำเนี้ยหลุดออกมาจากปากอะว่าอูอยากมีศูนย์รวม ของจิตใจของเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว อ่า
บอสพูดอะค่ะ
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้พี่น้องนพเก้าว่ามีแม่นะมีแม่ที่คอยช่วยลูกนะ
ใช่ อืม
มันเหมือนเราเป็นเจ้าของแบรนด์อะ
คือแม่นางกวักก็ใครที่มางานบวงสรวงก็รู้ประวัติท่านอยู่แล้วเนาะ
ที่วันนี้ที่พราหมณ์เขาประกาศให้ฟัง
ก็ ก็พ่อแม่ก็ต้องพาเข้าไปอ่ะถึงจะขายของดีอ่ะ
อย่างนั้นน่ะ
อ่านั่นแหละ
แล้วบอสศึกษาไงบอสเป็นคนชอบศึกษาเรื่องเหล่านี้ไงทุกคนแล้วครูไม่ค่อยรู้
ครับ
แต่พอบอสพูดคำนี้มันทำให้มันแทงเข้าไปในใจครูอะค่ะว่า หรอแต่ก็ยังทุกคนจนเราไปเหนืออีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ทุกคนเราก็ไปเจอปาฏิหาริย์เราต้องการไปหาองค์หยกเราต้องการไปหาหยกทำแม่นางกวัก ทุกคนเชื่อไหมว่ามันเกิดปาฏิหาริย์ทำให้เราหลงทาง ไปในเขาที่สูงที่สุดของที่นั่นเนาะพี่อุเนาะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเราไปเจอสินแสท่านหนึ่ง
อืม
ไปกับเราด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ทุกคนเราไปเจอองค์แม่นางกวักที่ทำจากไม้ขนุน100 ปี แล้วมันจึ๊กตาเราเลยมันแบบมันจึ๊กตาเราสองคนแต่ตอนนั้นเราเห็นรูปจริงหรือเราเห็นรูปเฮ้ยตอนนั้นน่ะพี่โอ
เราของจริงเลย
เราเห็นของจริงเลย
อืม
ทีนี้ทุกคนเชื่อไหมว่า พอตอนเราเห็นน่ะคือเหมือนเราจึ๊ก
แต่ของจริงของจริงนะเขามีเจ้าของแล้วเขาจะไปออกร้านที่
แต่ว่าของจริงนั้นน่ะเป็นคนยศใหญ่ยศโตของที่นั่นน่ะเขาบูชาเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ไม่ได้อะไรไงทุกคนเราก็ไม่ได้แบบอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้มูเป็นเราก็แค่อุ้ยทำไมแม่งามจังเลยทำไมแม่สวยเราก็จากเป็นคนไม่รู้เรื่องก็แบบแม่งามจังเลยแม่สวยจังเลยทุกคนแล้วในที่สุดพอกลับมาไม่รู้บอสยังไงคุยกับขอเบอร์โทรคุณลุง
อืมเขามีเจ้าของแล้ว
ที่เป็นเจ้าของ แล้วคุณลุงอะค่ะเมตตามาก บอกว่าคุณลุงไม่ได้แกะมานานเป็นโอ้โห ไม่แกะเลยนะไม่แกะให้ใครเลยด้วย เดี๋ยวลุงอะ จะให้ช่างมือหนึ่งของลุงอะแกะให้ นั่นเป็นที่มาที่เราได้แม่นางกวักองค์แรกทุกคน แล้วพอเราได้มาอันนี้พูดเรื่องจริงครูเป็นคนท้าทาย บอสจะรู้ ถ้าไม่เห็นกับตาไม่ได้กับตัวไม่เชื่อ
ท้าทายนะไม่ใช่ลบหลู่
แต่ ไม่ลบหลู่ไม่เคยลบหลู่ว่าฉันไม่เชื่อเธอหรือว่าเอ้ยอันนี้ไม่มีนะ
อ่าท้าทาย อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
แต่เป็นคนท้าทาย ถ้าอยากให้หนูเชื่อสุดใจ สร้างปาฏิหาริย์ให้หนูหน่อย คืออะไรที่ไม่เชื่อทุกคน มันอยากเชื่อเข้าใจนะมันเปลี่ยนไม่ได้ไงมันอยากเชื่อ ทุกคน พอหลังจากที่เราได้แม่นางกวักมาคุณรู้ไหมว่า อยู่ๆเราก็ได้เงิน7 หลักแบบนี้งงมากๆอ่ะใช่ไหมพี่อูจำได้เนาะอยู่ๆเราได้เงิน7
ใช่
หลักอยู่ๆเงินไหลมาเทมาอยู่ๆแบบเฮ้ยเราได้ที่เราแล้วเราก็แบบเหมือนยิ่งมูอ่ะแม่หนูขอแบบอธิษฐานขอแม่เลยอ่ะ ถ้าหนูได้สิ่งนี้หนูจะเชื่อแม่สุดใจเลย หนูจะเชื่อแบบไม่มีไม่เชื่ออันนี้เป็นสิ่งที่แบบสิ่งสุดท้ายนะที่ขอตอนนั้นเนาะ เราได้ทุกคนได้อย่างน่ามหัศจรรย์ทุกคนเชื่อไหมหลังจากนั้น ครูเชื่อสุดใจมันเชื่อของมันข้างในอ่ะเพราะมันได้จริงๆขออะไรแม่ก็ให้ขออะไรแม่ก็เมตตา ขอนู่นขอนี่แต่ขออย่างมีเหตุผลไม่ได้ขอแบบสเปซสปะนะขอแบบมีเหตุและผลตลอด
อืม ขอให้แบบว่าไม่เกินจริงอะนะเออไม่เกินจริงอย่างเงี้ย
ขอไม่เกินจริงอย่างเช่นตอนนั้นอยากได้ที่แล้วเขาก็ทำไงเขาก็ไม่ขายให้มาขอแม่ทุกคนไปไปมาๆเขามาขายให้แล้วแถมลดราคาทั้งที่เราไม่ต่อ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์หลายๆอย่างที่เราไม่อยากจะเชื่อ แล้วทีนี้หลังจากนั้นทุกคนก็กลายเป็นว่าแม่นางกวักเป็นที่ยึดเหนี่ยวสิ่งแรกที่ครูมี พอเริ่มเชื่อแม่นางกวักครูก็เริ่มมาศึกษาเรื่องพญานาค เพราะมันมีบางอย่างทุกคนทำให้ครูอะเราไปไอ้อะไรนะด่านเกวียน แล้วมีเรื่องไปเจอป้าท่านหนึ่ง
ก็ไปเจอ คุณป้าคุณป้า
ที่คุณป้าท่านหนึ่งเราจะไปเข้าห้องน้ำไปจอดรถร้านแกแล้วเราก็ไม่ได้บูชาพญานาคจากร้านแกเพราะแกบอกว่าแกฝันว่าใต้บ้านแกมีพญานาคเต็มเลยแล้วตั้งแต่ที่แกเริ่มมาปั้นดินเผาเป็นพญานาคร้านคนอื่นขายไม่ได้ร้านแกขายดีมาก มันเริ่มแบบเฮ้ยมันมีอะไรปฏิปต่อเราบูชาพญานาคจากร้านแกมา ตั้งแต่นั้นมาทุกคนเชื่อไหมว่าตัวแทนต่างประเทศหลั่งไหลเนาะพี่อูเนาะเราอะขนลุกขนพองกันมาก
คือจะมีอะไรที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทุกละทุกอย่าง
ดีขึ้นมากตัวแทนต่างประเทศออเดอร์อะไรแบบมาแบบเฮ้ย
ทุกด้าน
ทำไมพอเรามูแล้วแบบ ในใจมันเลยคิดอย่างเงี้ยรู้งี้มูนานแล้วอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นของมันเอง